ให้มีความสุขมากๆสาดน้ำปะแป้งกันแล้วก็อย่าไปแตะเนื้อต้องตัวคนอื่นที่เขาไม่อยากจะให้แตะกันเนอะ
แต่ให้คนอื่นแตะเนื้อต้องตัวเราได้ใช่ไหมครับ
ถ้าเราอยาก
โอเค
ก็เชิญ
ไม่งงว่าพี่โบพูดแล้วทำไมต้องเขินแบบเขินแบบ
ไม่คือเป็นคนพูดไม่เก่ง
ดูดิไปหมด
เป็นคนพูดไม่เก่งเป็นคนพูดจาไม่ค่อยจะรู้เรื่องเลยนะปกติอ่ะนี่คือต้องตั้งสติมากๆแล้วก็ค่อยๆพูด
ถ้าพี่โบไม่รู้เรื่องผมจะเหลืออะไร สามคนนี้ ผมเนี่ยแย่สุด
ไหนพิสูจน์สิไหนอวยพรสิ
อวยพรสิเอา
ครับผมก็สวัสดีวันลอยกระทงนะฮะ นั่นไงเห็นไหมโอ๊ยอย่าทักสิ
ต้องช็อตด้วยป่ะ
แม่
ทุกปีนะมุก
กำลังใจเย็นๆอ๋อวันสงกรานต์นะครับก็เป็นวันปีใหม่ไทยนะครับก็อย่าลืมไปรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่กันด้วยนะครับผมจะได้จิตใจเย็นขึ้นนะครับเพราะว่าเมืองไทยมันร้อนมากนะครับแล้วก็สาดน้ำกันเบาๆนะครับปะแป้งก็ขออนุญาตแล้วก็กอดปากนะครับอย่างเช่นนะครับยกตัวอย่างให้ดูนะฮะ น้องโบครับพี่
พี่เต๋าคะพี่เต๋าคะ
เดี๋ยว เฮ้ย ไม่ อันนี้มันไม่ใช่ มันจะไปรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่หรือเปล่า
นี่คุณกำลังจะสื่อสารอะไรครับ
จะสื่อสารว่าขอปะแป้งนะครับต้องแบบนี้
โอ้ยอย่างนี้นายยอมไม่ไหวเลยอ่ะ
โอ้ยอย่างนี้กว่าจะได้ปากกันแบบขันกระโทกแบบกระแทกเลย
อะไรคือกระโทกกระโทกสำหรับ
ฝรั่งมาฝรั่งมา
สมองรวนเหมือนกันนะครับบางที
ครับ
แล้วก็วันสงกรานต์วันปีใหม่ไทยนะครับก็อยากจะขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับแล้วก็เล่นสงกรานต์กันอย่างสนุกสนานแล้วก็ปลอดภัยด้วยก็เวลาจะฉีดน้ำนี่ก็อย่าฉีดหน้าฉีดตาเนาะเพราะเดี๋ยวมันเข้าตามันก็แบบว่าเจ็บปวดได้เพราะนั้นก็ฉีดที่ร่างกายแล้วก็ส่วนอื่นๆตามที่ปรารถนากันนะครับ
เฮ้ย พูดว่าร่างกายก็รู้เรื่องแล้ว
อะไรนะ
ร่างกายและส่วนอื่นๆคืออะไร
แขนแบบหลังอะไรอย่างนี้ไงนั่นแหละครับก็แล้วก็น้ำแข็งอะไรเงี้ยอย่าพยายามเล่นเพราะว่าก็เกิดอุบัติเหตุได้ไงก็ขอให้เที่ยวอย่างสนุกสนานแล้วก็ปลอดภัยด้วยครับ
น้ำแข็งนี่ต้องจัน เอามา สิ
จัน ถ้าเต่าก็ไม่เตรียมกับพี่ก่อนนะ
นึกได้หมดดิ
นึกได้พอดีใช่โอเค
ถึงไหนแล้วนะ
ครบแล้วนะครับ
ผมจับไม่ถูกละเอาเป็นว่าสงกรานต์นี้นะครับให้ทุกคนเล่นน้ำมันอย่างมีสติและกันเดินทางกลับบ้านที่ต่างจังหวัดก็เดินทาง
ผมจะบอกว่านี่เป็นวิธีเล่นน้ำแบบเบาๆแบบถูกต้องคือลดผ่านไหล่นะฮะ
ก่อนที่เราจะเปลี่ยนกันไปมากกว่านี้ คิดถึงดังๆครับ
พี่พี่สิงห์รู้แล้วนะไม่เอานะไม่เอานะ
โอ้โห
เจอกันทองด้วยนะคะ